ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meow Ploy <laughs> ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นานเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่มาทอดไข่ดาวฟองเล็กเฉยๆ พี่บอกว่า ได้ฟองเล็กมา เขาแถมมา ก็เอามาทำคอนเทนต์แล้วกัน เอามาถ่ายคลิปทอดไข่ดาวก็ได้ โอเค จัดไป ดูสิ อันนี้แบบธรรมดา นี้แบบเล็กมากเลย แล้วก็แค่ทอดไข่ดาว แค่นั้นแหละ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเรานะ เพราะว่าเสียงเราเบา บอกกับฝนตกหลังคานี้เสียงดังด้วย เดี๋ยวน่าจะมี iPhone วางภาพประกอบ เดี๋ยวขอเล่นเกมก่อนแป๊บนึง ถ้าใครสงสัยก็คือเกม Whiteout เนี่ยแหละ เล่นก่อนแป๊บนึง เล่นเสร็จแล้วอันนี้ตีหมี ไปทำ <laughs> เราจะไม่ได้ทอดแบบไอ้นี่นะ ไม่ได้ทอดแบบกรอบ ทอดแบบน้ำมันน้อย เพราะว่าถึงเราจะชอบแบบกรอบก็เถอะ แต่ว่าเราก็กลัวน้ำมันกระเด็น ไป ไม่รู้ว่าเห็นไหม แต่ก็เอาเถอะ มาแล้ว น้ำมันนิดหน่อย นิดหน่อย ตีหน่อยดีกว่า ไม่ชอบ นี่แล้วก็นี่ไข่หนึ่ง <laughs> คอนเทนต์ดีอ่ะ มีแต่ไข่ขาวอ่ะ คอนเทนต์มาก ขออนุญาตนะจ๊ะไอโฟน มีแต่ไข่ขาวไม่มีไข่แดงเลย โอ้แม่แม่แม่ ทำไมถึงกระเด็นล่ะ ได้แล้ว ปิดไฟเลย คอนเทนต์ตรงไม่มีไข่แดง เป็นไงล่ะ แค่นี้แหละไม่มีอะไร บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่ตักข้าวมาแล้ว <laughs> ชามเล็กนิดหน่อยเพราะว่าใช้กินไปแล้วนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวจะแถมอีกเมนูเป็นเมนูไข่ยุ่ยี่ หรือว่าที่เขาเรียกไข่คนน่ะ บ้านเราเรียกไข่ยุ่ยี่ ไข่ไก่ธรรมดาเลย ทำไข่ยู่ยี่กัน อาจจะขัดใจที่เราใช้ช้อนนะ แต่ก็ตามนั้นแหละ เปิดฝาเขียวไว้ก่อนเลย จริงๆถ้าเป็นสูตรแม่ก็จะแบบทำกระทะให้ร้อน งงอะดิล้างไข่ทำไม เอาไว้เป็นปุ๋ยต้นไม้ จริงๆต้องทำไอ้กระทะแบบกระทะจีนอะจะอร่อย กระทะแบบนี้มันไม่ได้ติดกรอบไง ทำในกระทะนี้แล้วมันแบบลื่นก็เลยแบบ <laughs> อันนี้ไม่ได้เก็บกินหยิบก็ตามนั้นแหละ ให้หอมอีกหน่อย หอมมาก แค่นี้แหละเสร็จแล้ว ไข่ยู่ยี่ ถ้าทำกระทะจีนมันก็จะดีกว่านี้นะ พยายามไม่ขูดโดนนี่อยู่ไม่ขูดโดนกระทะอยู่ ของเราก็จะใส่พริกไทยนิดหน่อย นี่ทั้งไข่ยู่ยี่ทั้งไข่ดาวเล็กที่ไม่มีไข่แดง <laughs> ควันฉุยเลยอะ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยไข่ยู่ยี่กับ เรียบร้อยไข่ยู่ยี่หรือที่คนอื่นเขาเรียกว่าไข่คนกับไข่ดาวใบเล็กที่ไม่มีไข่แดง <laughs> รายการนี้ต้องกิน <laughs> กินรีวิวมามามา นึกว่าจะมีไข่แดงใบจิ๋วที่แท้ไม่มีด้วย กลิ่นพริกไทยหอมมาก ไข่ดาวปกติเลย แค่ใบเล็ก แล้วก็ไม่มีไข่แดง แล้วก็อันนี้ไข่ยู่ยี่ เค็ม ใส่เยอะไปหน่อย แนะนำเลยกระทะจีนอะ กระทะแบบนี้ แบบนี้ใช่ แบบนี้ แล้วก็แบบเนี้ย แล้วแบบใส่ตอนร้อนๆนะให้มันกรอบๆ แล้วก็ยังไม่ค่อยสุกมากเท่าไหร่ อร่อยมาก เพราะว่าแม่ทำแบบนี้ให้กิน ทุกเช้าก่อนไปโรงเรียนนะแบบ อร่อยมาก จนต้องมาทำเอง ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็ทำไข่ยู่ยี่ เพราะว่าไม่อยากทอดไข่ดาว ไข่ดาวกระเด็น <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย วันนี้มาแบบนี้แหละ ไปแล้ว บาย ใช้เสร็จแล้วอย่าลืมปิดวาล์วแก๊สกันด้วย บิดไปทางซ้ายนะ ถ้าแบบจะปิดอะ แต่ถ้าจะใช้ก็ปิดไปทางขวาแล้วก็กดปุ่ม โอเค